เรื่องที่ยากที่สุดมี2เรื่องค่ะ
อืม
มันต่างกันสิ้นเชิงเรื่องสภาพจิตใจเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งคือทำยังไงให้ทุกคนในนั้นรู้เรื่องเหมือนกัน
อืม เท่ากันเหมือนกัน
การสื่อสารข้างในอันนี้ยากที่สุด
ข้างในนี่คือ
ผู้ปฏิบัติงานทั้งหมดค่ะ
อ๋อ
อย่างตอนจะเข้า72ชั่วโมง
ใช่
ก็ต้องคุยกับหมอหนักมากเพราะหลักการทางการแพทย์เขาก็มีอยู่
อืม ใช่
แล้วที่สำคัญที่สุดต้องถามหมอมาเลยบอกหมอพูดมาตรงๆ
อืม
เอามาเด็ดๆเลยจะให้ตัดที่72ชั่วโมงไหมหมายความว่าเส้นมันเป็นเส้นตัดขาดหรือจริงๆมันคือเส้นบางๆเปล่าๆหมอเอาดีๆคุณหมอเขาก็จะตอบมาเลยค่ะมันไม่ใช่เส้นตัดขาดค่ะอาจารย์แล้วหมอทุกคนพูดแบบนี้หมดที่ยืนอยู่กับเราหน้างาน
เออ ใช่ อืม อ๋อแต่ไม่ตัดขาดเนี่ยมันยืดได้มันได้ยืด
เราเดินไปถาม ไม่ได้หมายความว่า 72แล้วไม่สนแล้วทะลุ
ใช่แต่ว่าเราต้องถามต่อว่าถ้าไม่ตัดขาดตรงนั้นมันยืดได้เท่าไหร่ไง
ใช่ค่ะใช่เราจะถามค่ะถามคุณหมอเขาก็จะบอก
ต้องถามต่อ แล้วก็ตอบว่า
คือเรื่องแบบนี้มันแล้วแต่คนเอาที่หมอตอบก่อนนะคะคุณหมอก็จะบอกเลยว่าความแข็งแรงของคนไม่เท่ากัน
ถูกต้อง เออ
ที่สำคัญที่สุดเราไม่รู้ว่าข้างล่างมีโพรงหรือเปล่า
ถูกต้อง
เพราะถ้ามีคือแพนเค้ก
อืม
มันจะมีส่วนที่เป็นโพรงไหมถ้าบังเอิญมีโพรงเขาบังเอิญมีขวดน้ำติดอยู่กับตัวเพราะว่ามันก็คือไซต์ก่อสร้างที่มีคนอยู่พอสมควร
โอกาส ใช่
อย่างล่าสุดที่เราเปิดเราจะเห็นบริเวณที่เป็นอาหารการกิน
เขามุงกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นปฏิบัติการของเราจึงไม่ใช่ตัดฉับแต่เป็นปฏิบัติการของการถ่ายน้ำหนักถามว่าพอพ้น72ชั่วโมงในขณะที่ทุกคนบอกโอกาสรอดน่าจะยากแล้วแต่คนลืมคิดไปเรื่องหนึ่ง
อืม อืม อืม
คือโอกาสรอดน่าจะยากงั้นเข้าไปเร็วๆเลย
อืม
แต่ถ้าพออธิบายแบบนี้ มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งในตอนนั้นนั่งฟังอยู่ว่าเฮ้ยเดี๋ยว
คือ
โอกาสรอดชีวิตยากนั่นหมายความว่าเราต้องเข้าให้เร็วป่ะเพราะเขาอ่อนแอลงเรื่อยๆความที่ต้องเข้าให้เร็วเลยต้องเพิ่มวิธีการเข้าให้เร็วที่สุดถ้าอธิบายแบบนี้ไม่ได้โกหกนะคะแต่มันคือเรื่องจริงเพื่อทำให้คนเข้าใจว่ามันไม่ใช่การผลีผลามเข้าเพราะคิดว่าเขาไม่รอด
เออใช่ไง อืม นั่น อืม
อย่าลืมว่าคนที่รอก็ยังไงก็ยังรอแต่เป็นการบอกคนข้างนอกว่าเราขอใช้เครื่องมือมากขึ้นสักนิดเถอะเพราะเราต้องการความเร็วละแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ให้คุณหมอ
ใช่ อืม อืม
มีทีม MCAT ของสาธารณสุขกับคุณหมอนักจิตวิทยาของเราเนี่ย
อืม
เดินคุยเลย
อืม
ว่าเนี่ยตอนนี้มันก็เลยจะคุยกับญาติค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะได้ยินเสียงแล้วก็เห็นเที่ยวรถที่เป็นเครื่องจักรหนัก
คุยกับญาติ อื
เข้ามากขึ้นเสียงจะดังขึ้นเราก็กลัวเขาใจมัน
ม อ่า ตกใจ
ตึงๆอะค่ะมันตึงๆตึมๆอยู่อย่างเงี้ยค่ะก็
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าหนักขึ้นอาจจะเสี่ยงมากขึ้นหรือเปล่าใช่ไหมญาติจะคิด
ใช่ใช่เราก็ต้องคุยกับเขาว่า
อืมอืม
เราอยากเข้าไปให้เร็วเพราะตอนนี้เขาก็น่าจะอ่อนแอเต็มทีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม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 
วิธีการคือบอกเขาว่าเขากำลังจะเจออะไรไม่ใช่ให้มันเกิดก่อนแล้วค่อยไปอธิบายเขามันยากกว่า
ถูกต้องถูกต้อง
เพราะฉะนั้นแผนต้องวางล่วงหน้าอย่างที่ท่านผู้ว่าให้สัมภาษณ์ตลอดว่าเวลาเราวางแผนเราไม่ได้วางแผนชั่วโมงข้างหน้าอย่างเดียว
อืม ไม่ใช่
เราวางไปเลยชั่วโมงไหนเป็นยังไงจนกระทั่งไปทบการวางแผนข้างหน้าของเราเพราะนั้นเรารู้อยู่แล้ว
อืม อืม